สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของโกลาวนะครับวันนี้ศุกร์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับช่วงนี้ราคาทองคำยังถือว่ามีการพักตัวแรงแล้วก็สถานการณ์ต่างๆต้องถือว่าต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับการเจรจาประธานาธิบดีทรัมป์กับทางผู้นำยูเครนเรื่องของนโยบายการค้าเรื่องของประกาศตัวเลข พี ซี อี คืนนี้ถือว่ายังคงเป็นปัจจัยที่จะกดดันราคาทองคำนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะพักตัวลงไปลึกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับมาดูมุมมองของทาง วาย แอล จี เลยครับว่าผลจากการเจรจาในคืนนี้เองจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสไปในทิศทางใดได้บ้างนะครับราคาทองคำมีโอกาสพักตัวลงในแนวลึกได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับสวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ทองคำพักตัวแรงเลยนะครับคืนนี้ทรัมป์จะเจรจากับเซเลนสกี้ด้วยจะมีผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ คิดว่ามีผลต่อราคาทองคำค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนถูกจับตาว่าจะเป็นปัจจัยที่จะส่งผลต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในระยะสั้นนะครับ
ครับ
ท่าทีของทรัมป์ณปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้านะครับ
อืม
มีการหันหน้าไปเจรจากับรัสเซีย หันหน้าไปเจรจากับยูเครนนะครับ แล้วก็มีท่าทีที่เป็นมิตรกับรัสเซียมากๆ โดยเฉพาะการส่งสัญญาณ แลกเปลี่ยนหรือเจรจาในส่วนของการ
อืม
ส่งออกค้าขายแร่โลหะมีค่าต่างๆ แล้วก็อลูมิเนียมนะครับ
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เริ่มคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางครับ
อืม
นอกจากนี้นะครับต้องบอกว่า ประเด็น การเจรจาในกรณีไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรณี ที่สหรัฐต้องการแร่โลหะมีค่าในฝั่งของยูเครนนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังได้การเข้าถึงแร่โลหะมีค่าในรัสเซียแล้วก็
อือฮึ
อุตสาหกรรมอลูมิเนียมในรัสเซียด้วยนะครับ
อืม
ทำให้มีการคาดการณ์ว่า ภาพของเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยก็น่าจะได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นนะครับจากภาพหรือโมเมนตัม
อืม
การขาดแคลน โลหะ
ครับ
การขาดแคลนแร่มีค่า
อืมอืมอืม
ซึ่งที่จะต้องไปพึ่งพาจากทางฝั่งจีนเนี่ยในระดับที่ค่อนข้างมากเนี่ยให้ให้คลายความกังวลต่อปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวลงไปด้วยนะครับ
อืม
รวมทั้งการที่สหรัฐเองเนี่ย สามารถหาแร่โลหะมีค่าซึ่งถือว่าเป็น แร่ที่จะต้องไปพึ่งพาจากทางฝั่งจีนเนี่ยแล้วหันมามานำเข้าหรือใช้แร่โลหะมีค่าจากทางฝั่งรัสเซียได้เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะทำให้สหรัฐเนี่ยสามารถ ใช้มาตรการทางด้านสงครามการค้ากับทางฝั่งจีนได้มีแนวโน้มที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่กลับมาหนุนดอลลาร์สหรัฐให้แข็งค่านะครับแล้วก็กลับมาเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำอีกทางนึงครับ
อืม คุณรู้ ถ้าเกิดว่ามันเจรจา ผมเชื่อว่ามันคงไม่ได้เฉพาะเรื่องของไอ้แร่หายากเนาะ มันคงจะมีพ่วงเรื่องของการยุติสงครามรัสเซียยูเครนอะไรต่าง ๆ นานาประกอบด้วยอะนะ คือถ้าเกิดว่าเจรจาคืนนี้ ถ้ามันไม่ได้ผลน่ะ ตลาดมันจะพลิกกลับเลยเปล่าครับ?
เอ่อต้องบอกว่าราคาทองคำลงมาแรงอะนะครับ
ครับ
ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยนอกจากประเด็นรัสเซียยูเครนเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับจะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ด้วย
อ๋อ ครับ
ซึ่ง วาย แอล จี ยังมองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังเป็นปัจจัยลบหรือปัจจัยกดดันในส่วนของทองคำทางนี้เนี่ยธนาคารกลางยุโรปหรือ
อืม
อี ซี บี นะครับมีแนวโน้มจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในการประชุมสัปดาห์หน้าครับ
อือฮึ
หลังจากภาพของสถานการณ์เงินเฟ้อในฝั่งยุโรปเนี่ยมีบันเอ่อมีสัญญาณของการบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายนะครับ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยบรรดาคณะกรรมการเอ่อนโยบายของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็มีการออกมาส่งสัญญาณว่าการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะครับ
ครับ
น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างต่อเนื่องเอ่อพูดง่ายๆว่าเดือนมีนาก็จะลงเดือนเมษาก็จะลง
ครับ
ทำให้อัตราดอกเบี้ยในฝั่งยุโรปเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ขณะที่ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยยังมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ภาพดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้มีการคาดการณ์ว่ายูโรเนี่ยอาจจะมีการอ่อนหรือมีการปรับตัวลงต่อจากส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ย
อืม ครับ
ในฝั่งสหรัฐที่ยังคงถูกตรึงเอาไว้แล้วก็ในฝั่งยุโรปเนี่ยที่มีการลดดอกเบี้ยไปแล้วเดือนมกรารอบนึง
อืม อืม
และจะลดมีนาแล้วก็เมษาต่อนะครับ
อือฮึ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังคงเป็นปัจจัยกดดันยูโรกดดันทองคำและก็ไปหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้น
อืม อืม
ประกอบกับประเด็นการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับ
ครับ
มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นเมื่อทรัมป์พูดแล้วพูดอีกครับ
<chuckles> ครับ
ว่าเขาจะขึ้นภาษียุโรป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม
ในกลุ่มรถยนต์และก็สินค้าหมวดอื่นๆ
ครับ อืม
ซึ่งยุโรปไม่เจรจานะครับยุโรปบอกว่าเขาจะตอบโต้แต่เราก็เห็นแล้วว่าการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยคนที่เสียประโยชน์จริงๆและคนที่แพ้จริงๆก็คือฝั่งจีนนะครับ
ครับ อืม อาๆ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการประเมินครับว่าหากเกิดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับกลุ่มสหภาพยุโรปจริงๆปัจจัยดังกล่าวเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบเชิงลบกับยุโรปมากกว่า
อืม ก็หนุนดอลลาร์อีกใช่ไหม?
แม้ว่ามันจะส่ง อ่าใช่ครับแม้ว่ามันจะเป็นปัจจัยที่จะเอฟเฟกต์ให้สหรัฐได้รับผลกระทบในเชิงลบจากการตอบโต้เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วคนที่เสียประโยชน์มากกว่าก็จะเป็นยุโรปก็จะกลับไปหนุนดอลลาร์อย่างที่คุณอนุสรณ์แจ้งเลยครับ
อืม ๆ อืม โอ้โฮ อย่างงี้ทองคำก็แสดงว่าก็มีปัจจัยลบค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับคุณวรุตช่วงนี้ถูกไหม?
เอ่อถือว่าเป็นปัจจัยลบค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ หากเราดูจากภาพราคาทองคำในรายสัปดาห์เนี่ยพบว่าราคาทองคำในรายสัปดาห์เนี่ยเขามีการทำ
อืม
New Low หรือทำระดับต่ำสุดใหม่จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ อือฮึ
ภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่อาจจะเห็นราคาทองคำเป็นลักษณะของการพักฐานหรือหรือเป็นการอ่อนตัวลงในช่วงสั้นนะครับ
ครับ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะเห็นทองคำอาจจะอ่อนตัวลงหรือเป็นลักษณะของการย่อตัวลงหรือเปลี่ยนรูปแบบจากการที่ทองคำ
<clears throat>
sideway หรือทรงตัวในระดับสูงเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น
ครับ
sideway down
ครับ
หลังจากราคาเนี่ยมี low ในรายสัปดาห์ครับ
อือฮึ ให้ ให้ ให้ลงได้เต็มที่เท่าไรคุณวรุต ประเมินไว้เท่าไรครับ YLG
ประเมินไว้นะครับน่าจะเห็นแนวรับใกล้ๆกับระดับ สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อา ครับ
ระดับดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเอ่อราคาทองคำเนี่ยถ้าเราคิดจากไฮนะครับสองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า
ครับๆ
เนี่ย
อืม
เวลาทองเขาพักฐานหรือปรับฐานเนี่ยเขาจะลงประมาณร้อยหรือประมาณร้อยกว่าเหรียญประมาณร้อยร้อยเหรียญ
อา
หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ในรอบที่ผ่านมานะครับ
อืมๆ
ดังนั้นเนี่ย สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มองว่าน่าจะเป็นการพักฐานในช่วงสั้นหรือเป็นการพักฐานย่อยแล้วก็ถ้าลงมาแล้วไม่หลุดนะครับ
อืม ครับ
ก็มีลุ้นที่จะเห็นราคาทองคำเนี่ยมีการเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับได้แล้วก็กลับขึ้นไปขยับหรือปรับตัวขึ้นอีกรอบนึงก็เป็นได้เหมือนกันครับ
แล้วถ้าเกิดหลุดลงไปล่ะคุณวรุต มันจะไปได้ไกลไกลแค่ไหนอะครับคุณวรุต
<laughs> ครับถ้าหลุดระดับดังกล่าวจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
เรามองว่าภาพการพักฐานของราคาทองคำในระยะกลางเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
แนวรับสำคัญถัดไปสำหรับทองคำนะครับที่ต้องจับตาคือโลหรือระดับต่ำสุดของเดือนเอ่อเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนนี้นะครับ
<clears throat> ครับ ครับครับ
สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืม อือฮึๆ
ระดับดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าน่าจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำที่ระดับดังกล่าว
อืม
เอ่อทั้งนี้เนี่ยมองว่าไกลจากระดับปัจจุบันนะครับหรือแกปเนี่ยอาจจะกว่ากว่า
ครับ เกือบอีกร้อยเนาะ
กว่าเกือบเกือบเกือบเอ่อเกือบสองร้อยเหรียญนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าระดับราคาดังกล่าวเนี่ยเป็นโลของแค่เดือนนี้นะครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้เท่านั้น
อาๆ ๆ ๆ ครับ อืมๆ
ดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้าราคาของราคาทองคำเนี่ยยังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือโลในระดับรายเดือนได้นะครับ
ครับ
เราก็มองว่าภาพหรือโมเมนตัมของทองคำเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสหยุดลงหรือเป็นลักษณะของการทรงตัวรักษาระดับเอาไว้
อืม ครับ อืม
ซึ่งโซน สองพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ปลายๆเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวรับทางเทคนิคที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ
อืม แต่ว่าปัจจัย ปัจจัยหนุนก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคุณวรุต ถูกไหมครับ เรื่องของนโยบายการค้า เรื่องอะไรต่าง ๆ นานาถูกไหมครับ
อาใช่ครับต้องบอกว่าประเด็นสงครามการค้าเนี่ยส่งผลกับทองคำสองทางนะครับ
อือฮึ อืม
แม้ว่าจะหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้นและกดสกุลเงินอื่นๆของประเทศอื่นๆให้อ่อนค่าลง
อืม อื่น ครับ ๆ
แต่ก็เป็นปัจจัยกระตุ้นให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเข้ามาเก็บหรือเข้ามาสะสมทองคำในฐานะทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มเติมนะครับ
อืม อือฮึ
นอกจากนี้เนี่ยสงครามการค้าที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น และส่งผลกระทบโดยรวมต่อเศรษฐกิจโลก
อืม
เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้า และก็เศรษฐกิจสหรัฐด้วยนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูว่าตลาดตอบสนองต่อประเด็นสงครามการค้าอย่างไร สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องไปจับตาดูครับว่าสุดท้ายแล้วการประกาศขึ้นภาษีแคนาดากับเม็กซิโก
อืม ครับ
จะมีการประกาศขึ้นภาษีจริงในวันที่ สี่ มีนาหรือเปล่า
<coughs> ครับ
รวมทั้งการประกาศขึ้นภาษีเหล็กกล้าและก็อลูมิเนียม
อืม
ของกลุ่มประเทศบางประเทศในวันที่ สิบสอง มีนานะครับ
อืม
จะมีการประกาศหรือเปล่าและตลาดจะเอฟเฟกต์หรือตอบสนองอย่างไรนะครับ
ครับ
ถ้าตอบสนองในฐานะสินทรัพย์ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทอง rebound หรือฟื้นตัวกลับได้เหมือนกันครับ
ครับ อย่างงี้กลยุทธ์การลงทุนระยะสั้น วาย แนะนำยังไงดีครับ
ตอนนี้อาจจะต้องแบ่งทองคำออกขายนะครับ ถ้าราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวกลับในระยะสั้นแล้วไม่ผ่านแนวต้าน
ครับ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สองพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ต้องบอกว่าทองไทยเนี่ยอาจจะลงไม่เยอะ เพราะว่าการที่ดอลลาร์แข็งบาทก็อ่อนมาพยุงทองไทยนะครับ
อืม
มองแนวต้านทองไทยเนี่ย สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทต่อบาททองคำ
ครับ
สำหรับทองไทยเนี่ยถ้าใครที่ซื้อแนวรับแล้วขายตามแนวต้านที่ วาย แอล จี ให้ เรายังมองว่ายังมีกำไรนะครับ
อือฮึ
ก็ยังสามารถเล่นรอบหรือเล่นสั้นได้อยู่ อย่างไรก็ตามเนี่ยการเข้าซื้ออาจจะต้องรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเยอะหน่อย
ครับ
ใกล้กับแนวรับระยะสั้นนะครับ ทางนี้เนี่ยให้แนวรับระยะสั้น สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง สองพันแปดร้อยสามสิบสี่
อือฮึ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
สี่หมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำ ถึงระดับ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นโซนที่พอจะเข้าไปเสี่ยงซื้อ
อืม
ลุ้นจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของทองในช่วงสั้นครับ
ถ้า ถ้าเกิดมันร่วงลงไป ไปรอรับ รับถัดไปแถวไหนครับคุณวรุต
ครับ ถ้าหลุดลงไปจริงๆเนี่ยแนวรับถัดไป สองพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อ๋อไปไปตรงนู้นเลยใช่ไหม ไปตรงไกล ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่มีระยะสั้น ระยะรับ สองพันแปด อะไรอย่างงี้ มีไหมครับคุณวรุต หรือว่าไปรอตรง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองเลยครับ
เอ่อ ถ้าหลุด สองแปดสามสี่ เนี่ย เรามองว่าภาพหรือโมเมนตัมเนี่ยอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือ หรือความวิตกกังวลต่อการอ่อนตัวลงต่อของราคาทองอะนะครับ
อืมๆ ครับ
ก็อาจจะเห็นทองเนี่ยอ่อนตัวหรือปรับฐานลงไปใกล้กับโลหรือระดับแนวรับระดับดังกล่าวอะนะครับ
อาๆ
ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยทองกำลังพักฐาน ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าการ
อืม
rebound หรือการดีดตัวกลับเนี่ย
อืม
กลับขึ้นไปยืน สองพันเก้าร้อย ได้ไหม หรือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า
ครับ
ได้ไหม
อืม
ถ้ายืนไม่ได้ทยอยขายเพื่อลดความเสี่ยงก่อน เพราะเป็นการปรับฐาน
ครับ
แล้วไปรอดูแนวรับสำคัญ สองพั พันแปดร้อยสามสิบสี่ นะครับ ว่าจะยืนอยู่ได้ไหม
อือฮึ
ถ้ายังยืนไม่ได้อย่าเพิ่งเข้าซื้อ
ครับ
ถอยจุดเข้าซื้อไปที่แนวรับถัดไป แต่ถ้ายืนได้เนี่ย ใครที่ขายทองคำออกไปแล้ว จะเสี่ยงซื้อเล่นสั้น ก็ค่อยใช้แนวรับระดับดังกล่าวในการเข้าเสี่ยงซื้อครับ
โอเค
อย่างไรก็ตาม สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย ถ้าคิดเป็นทองไทยก็ประมาณ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ หรือประมาณ
อือฮึ
สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำ เรามองว่าถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไประดับดังกล่าวจริงๆ บาทอาจจะมีภาพของการอ่อนค่ามากกว่านี้ ก็น่าจะเห็นทองไทยเนี่ยน่าจะใกล้ๆกับ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นสี่พัน ปลายๆแถวนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่มองว่ายังสามารถเก็บหรือทยอยสะสมเพิ่มเติมที่โซนแนวรับระดับดังกล่าวได้อยู่ครับ
ครับ โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณวรุตครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องขอบคุณคุณรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับโกลาในวันนี้ครับอย่างที่คุณวรุตบอกครับตอนนี้ราคาทองคำอยู่ในช่วงพักฐานระยะสั้นนะครับกรอบแนวรับสำคัญอยู่แถวประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ ซึ่งในกรอบนี้เองก็ไม่ควรหลุดลงไปนะครับถ้าหลุดอาจจะไปไกลได้ถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญระดับรายเดือนตรงนั้นเลยนะครับลองมาดูนะครับว่าปัจจัยต่างๆที่จะมีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลการเจรจาเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ บี ซี อี จะส่งผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดไม่หลุดตรงนี้ลงไปอาจจะดีกลับเข้าไปทดสอบแถว สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับตรงณจุดนั้นเองคุณก็ยังแนะนำให้ขายทองคำออกมาก่อนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงลงนะครับก่อนจะดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าราคาทองคำมันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาวางแผนการลงทุนกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือข้อมูลที่หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ